เรียบร้อยคุณผู้ชมไปดูแม่น้ำหนึ่งพิรดาเลยบุญนี้บารมีปู่ขาประจำฮะก็เผยเอ่อเนี่ยแนวทางที่ถูกใจเขาจะมีตัวดูอกถูกใจตัวหนึ่งเนี่ยเอาไว้ก็มีทุกชุดเลยสองตัวสามตัวก็แล้วแต่เลยนะฮะส่วนเจ๊ฟองเบียร์เจ๊ฟองเบียร์ก็ออกมาบอกว่ารัฐบาลไทยรอบนี้เออ
ค่ะ เฮ้ยเลขเดียวกันเฮ้ย เฮ้ยเลขเดียวกัน
ใช่ยังไม่หมด
ใช่ป่ะ
ยังไอ้ที่ตรงกันเนี่ยมันยังไม่หมดนะเพราะว่าแม่ลีน่าก็เข้าสู่วงการนี้กับเขาด้วยแล้วรอบนี้แม่ลีน่าก็ให้แนวทางกลางไลฟ์สดเช่นเดียวกันครับ
รอ
เขาบอกสามเจ็ดแปดกับเจ็ดเก้าศูนย์เพราะว่าเลขเก้างวดนี้มาแรงศูนย์เก้าเก้าศูนย์เนี่ยให้คุณผู้ชม นี่นี่เห็นไหมคะ เนี่ยมีสามเนี่ยสามแปดแปดสามเนี่ยต้องซื้อเจ็ดเก้าศูนย์สามแปดแปดสามมาต้องซื้อเลย แปดเจ็ดเจ็ดแปด นี่ไงแปดเจ็ดเจ็ดแปดสามแปดแปดสาม
เห็นไหมล่ะเออ
ทำเป็นเล่น
เดี๋ยว
มันจะมี
สามแม่เหมือนกันหมดเลย
อ่างอ่างวัดไหน
แม่ไม่ได้บอก
ทำไมถึงได้แบบเป๊ะขนาดนี้เอาปากกาเขียนเลยได้ไหม
โอ
เออ
้
ไม่ต้องโยนให้เมื่อย
ปกติปกติมันต้องเดานิดนึงเออมันต้องตีความนิดนึงแต่ว่าอ่างที่แม่ไปดูมาเอามาโชว์โอ้โหมันแบบชัดเจน
เออ
โอ้ยคุณ
มันเตะตาขนาดนี้
อย่าว่าอ่างนี้เลย
ทำไมฮะ
อ่างอาสมฤาษีเนนอะ
มันยังให้สลับสับเปลี่ยนอันนี้คือเรียงมาเป็น
เอ อ
โอ
แถบงี้เลย
อาสมฤาษีเนี่ยเขาจงใจจะรดเป็นตัวเลขอยู่
้
อ๋
ค่ะ
แล้วตามหลักของเขาแต่ว่าอันเนี้ยไม่รู้แม่เอามาจากสำนักไหนแต่ว่าไอ้ตัวหนึ่งที่มันเด่นสุดเลยเนี่ยมันดันไปตรงใจกับเจ๊ฟองเบียร์แล้วก็แม่น้ำหนึ่งไง
อ ฮะ
ตรงจริงแต่
อืม
อืม
ออกไม่ได้นะเลขเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ถ้าออกดิฉันก็ไม่ถูก
สวัสดีจ้า อ่ะ โอเคแม่ อ่ะ สวัสดีจ้า <coughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะแม่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยเด้อ เมื่อวานฮานอยมาที่ เมื่อวานฟันที่สี่นะคะ สี่มาสองฮานอยเลยมาทั้งปกติ เอ้ยมามาเอ้ยไม่ใช่มาทั้งพิเศษแล้วก็ วี ไอ พี นะคะเมื่อวาน ปกติของเราไม่เข้า อ่ะเดี๋ยวรอคนดูก่อน อ่ะมาสักทีเนาะพูดถึงลาวพัฒนา มาสักที อืมเสียดายแต้มเดียวเอง เม็ดเดียวหนึ่งเก้าออกหนึ่งแปดอ่ะแต่ก็ได้อยู่เราฟันที่หนึ่งนะคะ อืม อ่ะกราบสวัสดีจ้าแม่สวัสดีค่ะ เจ๊ช่วงนี้เฟซไม่ค่อยแจ้งเตือนเลยนะคะ ก็ช่วงนี้ไม่ อืมไม่ได้เสียตังค์ให้ เฟซบุ๊ก อะค่ะก็ประมาณนี้ค่ะแม่ นะคะ อ่ะ เดี๋ยวได้สัก สองพัน คนเดี๋ยวจะ ใบเลขรัฐบาลสักหนึ่งตัวก่อน นะคะ อ่ะสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะคะแม่ก็ ฟันที่ห้าสายวิ่งสายรูดฟันห้านะคะ สายวิ่งสายรูดฟันที่ห้า ผิดถูกยังไงกราบขออภัยด้วยอ่ะขอคนละหนึ่งแชร์แม่ เพจไม่ค่อยแจ้งเตือนค่ะช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไร เป็นเหมือนกันหมดเลย นะคะเป็นเหมือนกันหมดเลยคือพักหลังๆเนี่ย Facebook เขาไม่ค่อยชอบให้ไลฟ์สดเขาชอบให้ลงคลิป อืม เขาชอบให้ลงคลิปนะคะ อ่ะ ก็งวดที่แล้ว นะคะงวดที่แล้ว รัฐบาลไทยเราก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลย นะคะงวดที่แล้วเราฟันที่ศูนย์ ศูนย์มาบนมาล่างจริงๆแล้วงวดที่แล้วเนี่ยน่าจะออกหกอ่าเก้าศูนย์เนาะเก้าศูนย์ศูนย์เก้าไปออกตัวเดิมเนาะอืม แต่ เราก็ยังมาที่ล่างอยู่ซึ่งล่างออกเจ็ดศูนย์นะคะ อ่าเราก็มีตัวเจาะด้วยเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด อ่ะสวัสดี หนึ่งพันสองร้อย ท่านนะคะรอขนมไทยค่ะเจ๊ฟองเบียร์ไม่ได้ขายนะคะขนมไทย นะคะไม่ได้ขายขนมไทยนะ ก่อนหน้านี้เคยขายค่ะ เคยขายอ่ารสช่อง กะทิบูดค่ะเลยเลยเลยไม่ขายเลยแม่เลิก ขนมไทย สับหลีกเลี่ยงเนาะเออขนมไทย ตำลาว ตำนอยมีด้วยเหรอตำนอย อืม ขนมนิเคเช้าค่ะเจ๊ อืม เจ๊ขอนี่อ่าขนมขนมจีนเช้าค่ะ มีไหมไม่มีเนาะ อืม อืม เจ๊ขอธนาคารแห่งรัฐค่ะอะไรเหรอออมสิน อ่ะ พันสามร้อยท่าน อ่ะก็ อย่างที่บอกนะคะแนวทางก็คือแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังงวดที่แล้วถูกวิ่ง ศูนย์บนศูนย์ล่าง นะคะ เออ ไม่เกี่ยวกันนะวิ่งเวิ้งไม่รู้จัก เออ รอตำไทยค่ะ อ่า ค่ะ เอ่อตำไทยใส่ปลาร้าไหมคะแม่ อ่ะ เดี๋ยวให้แคปฮานอยก่อน กองงวดนี้ฟันเก้าค่ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งสิบหก พฤศจิกายนนี้ก็คือหวยทำการออกวันพุธ นะคะ อ่ะ ขออนุญาต บายก่อนเลยก็แล้วกันรัฐบาลงวดนี้ฟันเก้านะคะ ฟันเก้านะจ๊ะแม่ สวัสดีค่ะวะอ่ะกี่คนแล้วอ่ะสวัสดี หนึ่งพันสี่ร้อย ท่านแม่ นะคะ ผิดถูกยังไงกราบขออภัยด้วยนะสำหรับกลุ่มแนวทาง นะคะสำหรับกลุ่มแนวทางนะ สามารถนะคะแม่สามารถ add ไลน์ลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดได้เลยนะคะลิงก์จะลงท้ายเป็นภาษาอังกฤษว่า อ่า หก เอ็ม นะคะ หก เอ็ม นะลิงก์ จะลงท้ายด้วยว่าหกแล้วก็อ่าภาษาอังกฤษ M นะคะถ้าไม่ใช่อย่าไปจิ้มนะ หก เอ็ม ค่ะ หก เอ็ม ไม่ใช่ เอ็ม สิบหก ค่ะ หก เอ็ม นะลิงก์จะลงท้ายด้วย อ่า หก เอ็ม นะคะเป็นภาษาอังกฤษ หก เอ็ม เออ เอ็ม สิบหก ไม่เอาแม่รุ่นนี้เลย เอ็ม สิบหก ไม่ได้ค่ะ เออ สำหรับเจ๊ฟองเบียร์ต้องเอ่อระดับขีปนาวุธเท่านั้นนะคะ แม่ขอเจ๊งเจ๊งอ่าไปเรียนภาษา เออเออเขาพิมพ์ถูกแล้วกูอ่านผิดเองนะคะอ่ะขอจริงเจ๋งนะคะอ่ะ เออ นี่จะซื้อหวยหรือจะหาเรื่องนี่จะมาเจ๋งเจ๋งอ่ะโอเคเดี๋ยวให้แคปก่อน นะคะเดี๋ยวให้แคปก่อน ตามเจมานานแล้ว อ่ะขอบคุณมากค่ะแม่ค่ะขอบคุณค่ะ อ่ะลิงก์จะลงท้ายด้วย หก เอ็ม นะคะอันนี้คือกลุ่มฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใครจะเข้าจิ้มเข้าได้เลยนะคะแล้วก็ทักหาแอดมินบอกว่าขอเข้ากลุ่มอ่าแนวทางติดตามเจ๊ฟองเบียร์หน่อยจ้าแค่นั้นเอง นะคะไม่มีค่าใช้จ่ายนะย้ำว่าไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะลิงก์จะลงท้ายด้วย หก เอ็ม นะคะ ชื่อไลน์ว่า ซับรวย นะคะซับรวย อ่ะ ไม่ใช่เพจปลอมค่ะแม่ไม่ใช่เพจปลอมค่ะ นะเอ่อคนดูพันห้านี่ก็ถือว่าเยอะนะแม่นะ ไม่ใช่เพจปลอมนะ เอ่อเพจปลอมคนดูประมาณหมื่นสองนะคะเพจจริงคนดูพันห้านะคะ อ่ะ อันนี้คือแนวทางฮานอย นะคะเมื่อวานนี้ฮานอยของเรามาสองฮานอยเลยเมื่อวานฟันสี่ นะคะแม่ฟันสี่มาพิเศษมา วี พี เลยนะคะปกติแดกเรียบนะคะอ่ะวันนี้ขอให้มาหมดเลย นะ เออ อ่าบอกเจ้ามือแบ่งๆกันมาบ้างเหอะโหจะกินทุกวันทุกวันไม่ได้นะ เออ มีซาเล้งอยู่คันหนึ่งตังเติมน้ำมันยังไม่มีเลยเนี่ย เออดูเจ้ามือสิโอ้ ขับฮอ อ่ะ โอเคค่ะแม่ วันนี้ฟันห้านะสำหรับรัฐบาลงวดนี้ใบไว้ก่อนเลยเก้า นะคะเก้า นะคะ เออเก้านะ คือหกมาสองงวดแล้วไง ศูนย์หกมาสองงวดแล้วอ่ะงวดนี้นะ เอองวดนี้ก็สมนาคุณหน่อยเออตอบแทนหน่อย นะ เออ